สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เอเลียส ดอเลาะ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติไทยของบาหลียูไนเต็ดฤดูกาลแรกบนแผ่นดินอิเหนา สถิติโหดยังกับเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุก เอเลียส ดอเลาะหลังจบฤดูกาลลีกอิเหนา เจ้าตัวได้โพสต์ลาบาหลียูไนเต็ดสู่แคมป์ทีมชาติไทย เอเลียส ดอเลาะได้โพสต์ลาแฟนบอลบาหลียูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลเพื่อเดินทางเข้าแคมป์สู่ทีมชาติไทย เตรียมลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย นัดชี้ชะตากับทีมชาติจีน เพียงแค่ฤดูกาลแรกในการย้ายไปร่วมทีมบาหลียูไนเต็ด ทีมชั้นนำของลีกอินโดนีเซีย เซนเตอร์แบ็กทีมชาติไทยสถิติโหดยังกับเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุก ทั้งยิงทั้งจ่ายให้กับต้นสังกัด เอเลียส ดอเลาะลงสนามให้กับทีมบาหลียูไนเต็ดไปทั้งหมด 34 นัด ทำได้ 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์และพาทีมเก็บคลีนชีทได้ถึง 10 นัด และเจ้าตัวเพิ่งโหม่งประตูให้กับทางบาหลียูไนเต็ดนัดส่งท้ายฤดูกาล พาบาหลีจบอันดับที่ 4 ของตารางลีกอินโดนีเซีย จากผลงานอันยอดเยี่ยมของเอเลียส ดอเลาะได้รับความสนใจในหลายทีมในไทยลีก รวมถึงลีกต่างประเทศ จับตาให้ดีในฤดูกาลหน้า เซนเตอร์แบ็กทีมชาติไทยรายนี้จะลงเอยกับทีมใด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าพวกเขาเสริมแข้งอาเซียนโหดเท่าที่เคยมีมา ในฤดูกาลหน้าบุรีรัมย์พวกเขาจะมีแข้งอาเซียนโหดเท่าที่เคยมีมาหวังทุกแชมป์ในฤดูกาลหน้า 3 แข้งโควต้าอาเซียนของบุรีรัมย์ในฤดูกาลหน้าเทียบเท่ากับแข้งต่างชาติเกรดเอ เรื่องค่าเหนื่อยแต่ละคนไม่ต้องพูดถึงหลักล้านทุกคน 3 แข้งโควต้าอาเซียนของบุรีรัมย์ในฤดูกาลหน้าประกอบไปด้วย โดย 2 แข้งที่มีอยู่แล้วอย่างดีออนคูกองหลังทีมชาติมาเลเซีย ปัจจุบันกลายเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ของบุรีรัมย์ไปแล้ว และเจฟเฟอร์สัน ทานิบาสเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฟิลิปปินส์และนักเตะโควต้าอาเซียนของบุรีรัมย์ที่ซื้อมาใหม่อย่างนิวเทอริชอดีตผู้รักษาประตูทีม QPR ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และทีมชาติฟิลิปปินส์โดย 3 แข้งโควต้าอาเซียนของบุรีรัมย์ถือว่าโหดเท่าที่เคยมีมา ส่วน BG ปทุมทีมยักษ์ใหญ่อีกรายก็เสริมโหดไม่แพ้กัน รวบ 3 แข้งเทพของเชียงรายเข้ามาเสริมแกร่งไล่ล่าแชมป์ไทยลีกสมัยที่ 2 กลายเป็นกระแสมาแรงเป็นอย่างมากว่า BG ปทุมจะได้ 3 แข้งเทพของเชียงรายเข้าสู่รัง เพื่อเข้ามาเสริมแกร่งในการไล่ล่าแชมป์ไทยลีกสมัยที่ 2 โดย 3 แข้งของเชียงรายที่ทาง BG ปทุมต้องการรวบเข้ามาเสริมแกร่งในฤดูกาลหน้าประกอบไปด้วย รายแรกเป็นศิวกรเตตระกูลเพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งและกัปตันทีมเชียงรายยูไนเต็ด รายที่ 2 เป็นมาโก้ มารินีเซนเตอร์แบ็กลูกครึ่งไทยอิตาลีเจ้าของส่วนสูง 2 เมตร และรายที่ 3 เป็นสรานนท์อนุอินทร์ผู้รักษาประตูมือ 2 ของทีมชาติไทย ในยุคของมาซาทาดะ อิชิอิคุมทัพ โดยนักเตะทั้ง 3 รายจะกลายเป็นผู้เล่นแกนหลักของทีม BG ในการเบียดแย่งแชมป์ไทยลีกกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ไปยุโรปครั้งนี้ทางมาดามแป้งจะรวบจู๊ดเบลและเอริค คาล ทีมชาติไทยกำลังจ่อได้สองแข้งเทพจากยุโรปเข้าสู่ทีม มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอล เตรียมสั่นสะเทือนวงการฟุตบอลไทยอีกครั้ง หลังจากก่อนหน้านี้ไม่นานมีการยืนยันออกมาแล้วว่าจู๊ดซึมซับเบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษตัดสินใจเลือกที่จะเล่นให้กับทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากผลงานการเจรจาของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอล แต่เท่านั้นยังไม่พอทางมาดามแป้งเดินหน้าเสริมแกร่งทีมชาติไทยคูณ 2 ด้วยการเตรียมเจรจาปิดดีลเอริค คาลแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนวัย 22 ปี เพื่อดึงเข้ามาเสริมแกร่งให้กับทีมชาติไทย ปัจจุบันเอริค คาลเจ้าตัวเป็นแกนหลักสำคัญทางฝั่งซ้ายให้กับทีม AGF อาร์คูสทีมในลีกสูงสุดเดนมาร์กลีกเดียวกับนิโคลัส มิเคลสันสำหรับเอริค คาลเจ้าตัวยังเล่นได้ทุกตำแหน่งทางฝั่งซ้าย และเอริค คาลเจ้าตัวยังเคยติดทีมชาติสวีเดนชุด U21 มาแล้วถึง 13 นัด หากไทยเราสามารถเอาชนะทีมชาติจีนในวันที่ 6 มิถุนายนนี้ และสามารถผ่านไปเล่นรอบ 18 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกโซนเอเชียได้ จู๊ดซึมซับเบลและเอริค คาลน่าจะเป็นแกนหลักสำคัญให้กับทีมชาติไทยในชุดนั้น เผลอๆอาจจะมีเอราวัณ กานิเย่อีกด้วย และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นเช่นไร